นางสาวสมราวรรณสารนะคะครูวิชาการโรงเรียนบ้านวังนองนะคะ สำหรับบทบาทของผู้เรียนนะคะบทบาทของผู้เรียน มีอยู่5ข้อนะคะก็คืออันดับแรกนะคะนักเรียนต้องกำหนดเป้าหมายและก็รู้จักวางแผนและรับผิดชอบเรียนรู้ของตนเองนะคะข้อ2ก็คือต้องรู้จักเสาะแสวงหาความรู้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้นะคะทุกวันนี้เทคโนโลยีก้าวไกลมากเด็กเด็กหลายคนนะคะเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นเด็กก็ต้องรู้จักแหล่งเรียนรู้วิเคราะห์และก็สังเคราะห์ข้อความหรือคำถามที่ได้รับจากคุณครูแบบฝึกนะคะเด็กต้องรู้จักวิเคราะห์ตรงนี้ออกมาเพื่อที่จะเรียนรู้ในการหาวิธีทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆนั่นเองนะคะลำดับต่อไปก็คือเด็กก็จะลงมือปฏิบัตินะคะแล้วก็สรุปองค์ความรู้นะคะความรู้ได้ด้วยตนเองไปใช้ในสถานการณ์ต่างๆยิ่งไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ก็ยิ่งดีเยี่ยมนะคะต่อไปข้อ4ก็คือมีการปฏิสัมพันธ์นะคะการทำงานเป็นกลุ่ม ทำงานร่วมกับเพื่อนนะคะหรือชุมชนนะคะแล้วก็ข้อที่5มีการประเมินและก็พัฒนากระบวนการเรียนรู้ของตนเองอย่างต่อเนื่องนี่คือบทบาทของผู้เรียนขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครูครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้แหละครับ เขาใช้คำว่า ultimate of education จุดสูงสุดของการศึกษาคือผู้เรียนถูกไหมของการจัดการศึกษา นะครับผมมาย้อนดูตรงนี้ครับ ไม่ชวนทุกท่านย้อนมาตรงนี้เอาทีละข้อเลยนะครับ ถามว่าเด็กเคยรู้ไหมว่าเขาต้องเป็นคนกำหนดเป้าหมายนี่เป็นบทบาทของเขาตามหลักสูตรนะครับ เขาไม่ได้ อันนี้มันเป็นหลักสูตรขั้นพื้นฐานเนาะอนุบาลอาจจะมองว่ามัน <laughs> อนุบาลต้องอีกส่วนหนึ่งนะครับแต่เอาพื้นฐานใหญ่ที่จริง ทุกระดับนะครับแต่เขาต้องเป็นคนกำหนด คำถามใหญ่ที่คุณครูเราหรือแม้กระทั่งผู้บริหารหรือแม้ตัวศึกษานิเทศเองละเลยนะครับผมยอมรับนะ เพิ่งกลับมาอ่านหลักสูตร แต่ก่อนก็จะอ่านแต่ของอนุบาลนะครับเพิ่งรู้เหมือนกันว่าในหลักสูตรขั้นพื้นฐานมีการกำหนดบทบาทของเด็กไว้อย่างชัดเจนมาก เราเคยถามคำถามเขาไหมว่าเขาต้องเรียนอะไร เราเคยถามเขาไหม ว่าเขาต้องวางแผนยังไง มันจะไปโยงไปถึงว่า เวลาเราเรียน วิชาอะไรที่คุณครูคิดว่ายากที่สุดใน8กลุ่มสาระนี่ครับ ที่สอนแล้วค่อนข้างที่จะไปไม่ค่อยได้กัน ครูภาษาไทยก็จะบอกภาษาไทยใช่ไหม ครูคณิตศาสตร์ก็จะบอกคณิตศาสตร์ นะครับคุณครูครับที่จริงถ้าจากนี้นะเรามาตระหนักถึงบทบาทก่อนทำไงเขาจึงจะรู้บทบาทของเขาอะ วิธีการทำให้เขารู้มันมีกี่วิธีครับทำให้เด็กรู้บทบาทของตัวเอง หนึ่งบอก สองให้อ่าน ทำไงอีก มันมีโจทย์อยู่แค่นี้แหละครับว่าคุณครูจะมีวิธีการใดที่จะทำให้เขารู้บทบาทของเขา เขามีหน้าที่ตามหลักสูตรแค่5ข้อเองนะครับ อันนี้คือบทบาทของเขา เพียงแต่ว่ามันมีบทบาทซ้อนอีกว่าบทบาทของถ้าจะรู้คณิตศาสตร์ แต่ก่อนเราไม่มี8กลุ่มสาระใช่ไหม เรามีแค่เป็นอะไรนะครับ ส่วนอันนี้ก็พอผู้เห็นกลุ่มท่านเห็นไหมปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามที่จะยุบทั้ง8นะเขาไม่อยากเขาบอกมันเยอะเกิน เพราะฉะนั้นมันจะบอกว่าอะไรนะครับกลุ่มวิชามันไม่ใช่ตัวหลักแต่ตรงนี้ต่างหากกระบวนการที่เขาต้องรู้อะ ทำไงเด็กถึงจะรู้บทบาทตัวเอง รู้หน้าที่ตัวเองต่างหาก วิชาเป็นตัวที่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนคำทั้งหมดเป็นแบบว่าการเรียนการสอนของประเทศไทยให้รู้แค่ทักษะชีวิต เห็นไหมโจทย์จะเปลี่ยนไปนะครับมันก็จะเป็นว่าทำไงเขาจะรู้เป้าหมายทำไงเขาจะวางแผนเพราะฉะนั้นตัวจริงๆมันอยู่ตรงนี้ครับ เราต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ การนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราจะรู้ตรงนี้มันต้องอะไรต้องคุณครูต้องรู้ก่อน คุณครูต้องทราบก่อนต้องตระหนักก่อนนะครับวิธีการง่ายๆนี่ก็คือนี่แหละครับมาคุยกันใช้การที่อาจารย์วิชัยเพราะคือการสนทนาวิชาการกันนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณครูต้องรู้ว่าทำไงเราถึงจะให้เด็กเขารู้ว่าเขามีเป้าหมาย สมมติวิชาหนึ่ง อันนี้ถ้าคุณครูอ่านไปนะครับแค่คำว่าสื่อคำเดียวเนี่ยมันก็จะตีไปอีก สื่อคำนี้เนี่ยไอตัวที่อยู่ตรงนี้เนี่ย หาสื่ออ๋อไม่ใช่สื่อตรงของคุณครูเนี่ยครับในข้อ4ข้อเดียวนะครับเนี่ย นั่นคืออธิบายของหน้าที่7ทั้งหน้านะครับ คราวนี้เนี่ยผมอยากให้ดูข้อ2นะครับ เด็กของเราเนี่ยเมื่อรู้เป้าหมายเสร็จสรรพเนี่ยเขากำหนดนะว่าเด็กต้องวิเคราะห์ได้ สังเคราะห์ได้ตั้งคำถามได้คิดหาคำตอบและแก้ปัญหา คำนี้นะเอาคำว่าปัญหานี้นะจะโยงมาถึงนวัตกรรม ชุดกิจกรรมที่เราจะมาคุยกันคือตรงนี้นะครับคำว่าแก้ปัญหานะมันมีอยู่ตรงไหนบ้าง ผมเชิญชวนทุกท่านมาดู คุณครูครับคุณครูเคยดูตัวนี้ไหม อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย สาระและมาตรฐานการเรียนรู้ มาดูกันทีละอันเลยภาษาไทย ไหนครูภาษาไทยขอมือโอเคมีกี่มาตรฐานครับมีกี่สาระครับ5สาระโอเค1 2 3 4 5เรียนภาษาไทย6ปี เห็นไหมครับ มีแค่5สาระแล้วก็ย่อยอีกเนาะแล้วก็ไปย่อยเป็นชั้นๆนะครับอันนี้เราดูแต่อยากให้เห็นดูข้อนี้ครับมันมีข้อที่มันซ้อนกันอยู่ที่เราเห็นก็คือ มีข้อไหนนะที่บอกว่าแก้ปัญหาเนี่ยภาษาไทยยังมีอยู่นะ ข้อแรกเหรอ เราจะมาดูตรงนี้ แก้ปัญหาเห็นไหมครับเนี่ยข้อนี้ เมื่อกี้มีการแก้ปัญหาใช่ไหมภาษาไทยมีการแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิตและการรักการอ่านเนาะ โอเคครูภาษาไทยสอบผ่านนะตอบตรงแล้วนะครับมาคณิตศาสตร์ครับไหนครับครูคณิตศาสตร์ โอเคโอ้โรงเรียนละสองท่านครบ มีกี่สาระครับ
3 ค่ะ
คณิตศาสตร์มีการแก้ไขด้วยนะมี6สาระ แล้วมีการปรับปรุงล่าสุดตัดสาระไหนออกยุบรวมอ่ะไม่ใช่ตัดหรอก อันนี้ผมไม่แม่นนะได้ยินข่าวว่ามีการยุบ
อันนี้
นี่อันนี้เนี่ยอันนี้เก่าใช่ตัวนี้อันนี้หายไปใช่ไหม นะแต่ผมจะให้ดูตรงนี้ครับครูครับคณิตศาสตร์จะมีคำว่าแก้ปัญหาอยู่ทุกตัวเลยนะจ๊ะอันนี้ก็แก้ปัญหาใช่ไหม เพราะฉะนั้นทักษะการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะอยู่แฝงอยู่ เห็นไหมครับ คณิตศาสตร์เยอะมาก แก้ปัญหา นะครับทุกอันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทักษะการแก้ปัญหาเริ่มมีความสำคัญเลยครับ เริ่มเห็นเลยครับว่ามันสอดรับกับไอ้ หลักสูตรยังไง วิทยาศาสตร์จะไม่ค่อยมีคำว่าแก้ปัญหาแต่มีคำว่านำไปใช้ประโยชน์ นะครับ เนาะไหนครับครูวิทยาศาสตร์ มีเอกตรงโอ้2เอก มีกี่สาระครับ
สี่
4 1 2 3 4โอเค ผ่าน
อันนี้เก่าค่ะ
อันนี้เก่าใช่ไหม
ค่ะ
คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ขยายใช่ไหม มีการเพิ่มอะไรเข้ามา
จาก8เป็น4
จาก8เป็น4อ๋ออันนี้มี8ขอบคุณมากครู ผมรู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมสารนิเทศไม่ได้รู้ไปหมดนะ เขาเปลี่ยนปีพศไหนผมจำไม่ได้
61
61นะรู้ว่ามีการเปลี่ยนนะครับ แล้วมันมีหนังสือเล่มใหม่ออกมาไหมครูที่เป็นหลักสูตรที่เปลี่ยนให้มันตรง หรือมีแค่มาเปลี่ยน ของสสวทใช่ไหมผมจะได้ไปตามหานะครับ วิทยาศาสตร์การแก้ปัญหาอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอยากทำให้ครูมาตระหนักคำว่าไอ้คำว่าการแก้ปัญหานะมันซ้อนอยู่ในแต่ละมาตรฐานเนี่ย ให้พวกเราไปเปิดดูนะครับถ้าเกิดในกลุ่มสาระ สุขะพละมีไหม คุณครูเรามีไหมครับอย่างนี้ วังนองใครสอนพละคุณครู บ้านงิ้วใครสอนครับ นะครับ เอาให้ผมจะแจ้งว่าปีนี้เดี๋ยวเราจะมีปีการศึกษาหน้าจะมีการพัฒนาครูพละกับครูศิลปะ เพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เขาบอกว่า จะมีการอบรม คุณครูพละกับครูศิลปะเนี่ยอบรมครั้งสุดท้ายพศไหนจำได้ไหม ไม่มีการเรียกมาประมาณ6 ปีเลยนะครับไม่มีการดูแลครูเหล่านี้เลยโอเค จบแล้วนะครับของผมพูดแค่นี้นะครับผมพูดมาชวนครูตระหนักถึงบทบาทของอกไม่ใช่สิ ต้องย้อนกลับไปหน้าหนึ่งก่อน คุณครูเคยเห็นตัวนี้ไหมครับ วิสัยทัศน์ของหลักสูตร วิสัยทัศน์หลักสูตร ขอเสียงทุกคนเลยครับอ่านพร้อมกันเลยครับ1 2 3เห็นไหม
หลักสูตรแกนการศึกษาขั้นพื้นฐานมุ่งพัฒนา
ผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังของชาติให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมดุลทางร่างกายความรู้คุณธรรมมีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทยและเป็นพลเมืองโลกยึดมั่นในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้และทักษะพื้นฐานรวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษาต่อการประกอบอาชีพและการศึกษาตลอดชีวิตโดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญบนพื้นฐานความเชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ
ขอบคุณครับคุณครูเห็นข้อความเหล่านี้ไหมครับ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่เลยนะครับผม มีความเชื่อว่า พัฒนาตัวเอง วิสัยทัศน์ของหลักสูตรเนี่ยเขามุ่งเน้นให้สมดุลร่างกายความรู้คุณธรรมจิตสำนึกใช่ไหมครับมันมีอันนึง ถ้าเราดูทั่วๆไปที่อื่นก็คงจะเป็นคล้ายๆกันร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาจิตสำนึกตามรัฐธรรมนูญเลยนะอันนี้หลักสูตรเนาะเรานึกถึงธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญพูดอะไรครับพัฒนาคนไทยเป็นคนที่มี
เราไม่กินนะไม่ใช้เลย
ร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาและ วินัย ถ้าพูดธรรมนูญจะมีคำว่าวินัยเข้ามานะครับถ้าเป็นหลักสูตรจะมีแบบนี้ แต่จะมีอันนึงซึ่ง ขึ้นมาใน หลักสูตรก็มีคำว่าการปกครองอันนี้ ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คุณอย่าลืมนะครับอันนี้เป็นสถาบันนะครับ1 ใน 3ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราไม่เหมือนประเทศใดในโลกนะครับเพราะฉะนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นสถาบันที่เราต้องได้ปลูกฝังแล้วก็ ลงไปในคนไทยนะครับ บนพื้นฐานความรู้ทักษะพื้นฐานนะครับเจตคติ3คำนี้จะไปโผล่ในเรื่องของการพัฒนาเด็กอีกรอบหนึ่งนะครับในเรื่องของความรู้พื้นฐานและเจตคติเนี่ย ผลของมันก็คืออะไรให้เขาศึกษาต่อได้ประกอบอาชีพได้แล้วก็ศึกษาได้ตลอดชีวิต โดยมีความเชื่อ ว่าทุกคนเชื่อว่าทุกคนพัฒนาตนเองได้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่บอกว่าใคร เก่งไม่เก่งแต่เชื่อว่าทุกคนเรียนรู้ได้อาจจะช้าเร็วแค่นั้นเองนะครับอันนี้เป็นวิสัยทัศน์ของหลักสูตรเนาะหลักการอันนี้คุณครูก็มาดูแต่ผมอยากให้พวกเราดูหลักการข้อที่5ที่เราพูดกัน เขาบอกว่าไงครับ เป็นหลักสูตรการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นะครับ เนาะเห็นไหมครับเนี่ยไอ้คำที่ผมพูดในความรู้มาโผล่นะมาโผล่ตรงนี้ครับทักษะเจตคตินะครับคุณธรรม เนี่ยอันนี้คือลักษณะของตัวนี้เขาเรียกเป็นหลักการนะครับ หลักการ การจะนำหลักสูตรไปเราต้องดูตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายก็จะเอาเหมือนกันครับ เห็นไหมครับจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนมีคุณธรรม เนี่ยมีความรู้ความในการสื่อสารเห็นไหมครับการคิดแก้ปัญหาถ้าคุณครูจำพอจำคำพวกนี้ได้ไหมมันอยู่ในไหนครับ สมรรถนะเห็นครับ นี่เหรอครับเห็นไหมมันมาตรงไหนสมรรถนะมาโผล่ยังครับ ผูกมีการผูกเรื่องต่อกันมาจากหลักการเห็นไหมครับ มาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับ แล้วก็มาแตกมาเป็นเรื่องของสุขภาพเห็นไหมครับ สุขภาพจิตสุขภาพกายนะครับสุขานิสัย นะครับ มาแล้ว รักในชาติของเราก็คือระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ และสิ่งที่มันหายไปตอนนี้อยากให้เกิดก็คืออะไรครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้เนี่ย วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยครับ ในหลักสูตรเขาจะใช้คำว่าอะไรครับหลักสูตรเนี่ยมันต้องตามบริบทนะครับแต่ส่วนมากเราไม่ค่อยเป็นตามบริบทเราจะยึดตาม
เหตุการณ์
หนังสือ ถ้าแกนกลางจริงๆคุณครูต้องเอาบริบทมาใส่นะครับคราวนี้มันก็ต้องถามว่าทำยังไงมันถึงจะเป็นตามบริบท นะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดที่ตอนนี้ที่อาจารย์วิชัยนำเสนอแล้วก็พวกผมคุยกับท่านผอ.ก็คือ เราจะใช้หนังสือที่มีไม่ได้ทิ้งนะครับมาเป็นใบงาน แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราต้องมาดูว่าเรื่องนี้ต้องวิเคราะห์จากไอ้มาตรฐานหลักสูตรมาว่าถ้าเขาเขียนว่าแก้ปัญหา เราจะไปใช้ เป็นตัวตั้งเฉยๆแล้วเราก็ปรับบริบทหาพื้นที่เข้ามา เมื่อวานนั่งคุยกับอาจารย์วิชัยอาจารย์พูดดีมากเลย เดี๋ยวผมลองดูนะอาจารย์นะว่าผมจะพูดเหมือนอาจารย์ไหม สมมติว่า เราจะสอนให้เขารู้เรื่องขวดน้ำอันนี้ถือว่าเป็นบริบทรอบตัวนะเอาขวดน้ำมาตั้ง เริ่มต้นเอาวิชาอะไรก่อนดี เมื่อกี้ขึ้นต้นด้วยภาษาไทยใช่ไหมอ่ะครูภาษาไทยผมมีสื่อให้ตัวเดียวเนี่ย ไหนครูภาษาไทย เมื่อกี้ยกมือครูครับครูมีขวดน้ำครูเห็นสื่อตัวนี้เนี่ยครูลองสอนให้เป็นบริบทเข้ากับวิชาภาษาไทยดิ เอามาตรฐานไหนดี
กินได้
มาตรฐานไหนดี ครูเลือกเลยสมมติว่า
เอาเลยเอายาวิเศษให้ละ
เอา 1.1 นี่แหละเอา
พ่นนะครับอาจารย์ พ่นได้เลย
การอ่านสร้างความรู้ในชีวิตประจำวันแต่เรามีตัวนี้มีแค่หลักมีแค่สื่อตัวนี้นี่
กินแล้วต้องเป็นสาวกได้นะ สาวก
จะลองคิดที่ คณิตศาสตร์คิดไว้รอนะ สุดอันนี้เหมือนกันวิทยาศาสตร์คิดรอเหมือนกันว่า ถ้าขวดน้ำขวดเดียวอ่ะเราจะสอนภาษาไทยสอนยังไง
กินให้หมดมันจะมีพลังมาก กินให้หมดเลย
ตามหลักสูตรถ้าเราเห็นวิเคราะห์คือเราไม่ต้องไปเปิดหนังสือสมมติว่าจะเชื่อมโยงไปยังไง คณิตศาสตร์ใครคิดก่อนใครจะเล่าก่อน จะสอนอะไรครับคณิตศาสตร์ สอนคณิตศาสตร์จากขวดน้ำ รอบตัว
ไม่
ไม่ดังเอาตัวนี้ไป
คณิตศาสตร์เรา ขวดน้ำรูปทรงค่ะรูปทรงเลยค่ะคณิตปริมาตร
โอเค
การอ่านตัวเลขนะคะ
ทดสอบ
ได้ค่ะ เผื่อคนอื่นเสริมก็ได้นะ
อาจารย์แย่งสื่อผมเรื่อยเลย เปิด มีเรื่องสมมติเรื่องของปริมาตร อาจารย์ทำไงต่อเอาเรื่องปริมาตรก่อน
กินให้หมดก่อนกินนิดนึงกินนิดนึง
สมมติว่าจะสอนเรื่องปริมาตรแล้วคณิตศาสตร์นะมาเรื่องปริมาตร
เฮ้ยไปเทออกทำไมหมด
นิดเดียว
เดียว ความจุปริมาตรความจุ
ความจุเอาความจุ
กิน
คุณครูทำคิดอะไรต่อถ้าจะสอนเรื่องปริมาตรความจุในคณิตศาสตร์
ยาวิเศษ
จะสอนเรื่องปริมาตรไม่ได้อาจารย์จีนะให้เด็กปริมาตร จากนั้นทำอะไรต่อ กับสิ่งที่เราจะ
การตวงไปตวงได้
ถ้าจะสอนความจุ การตวงนะ
การตวงการวัด
กินดู
ถ้าเราจะตวงเราจะต้องหาอะไรต่อมานี้
หาบีกเกอร์หรืออะไรที่มันสามารถวัดได้
เอาที่เรามี
หาแก้ว
เห็นไหมผมถึงบอกว่าอาจารย์ต้องคิดต่อว่าถ้าเรามีตัวนี้จะสอนเรื่องคณิตศาสตร์ให้เป็นการตวงจากนั้นเราก็ไปหาแก้วมาให้เขามาตวงหรือใส่ฝาก็ได้ใช่ไหมสมมตินะ สมมติไปเอาฝาเล็กๆการตวงก็คือ นิยามกับเด็กก่อนใช่ไหม จะตวงได้กี่ฝา แล้วค่อยไปเชื่อมโยงว่าไอ้หนึ่งฝาถ้าจะไปเทียบไปเป็นกี่มิลลิลิตรใช่ไหมแล้วค่อยไปสู่ของการเทียบหน่วย ได้ไหม อันนี้อาจารย์วิชัยเพิ่งไกด์ผมเมื่อเช้าผมก็ว่าผมว่า
ฉีด
ฉีดแล้วอาจารย์ตัวนี้นะ
โอ้
โอ้
อาจารย์จะเพิ่มคาร์บอนเหรอคะหรือเอาแอลกอฮอล์เหรอคะ
ต้อง
ภาษาไทยครับภาษาไทย
คือเรียกว่าน้ำอะไร
ไหนนี่ครูภาษาไทยคิดออกยังจากขวดน้ำ
นะ ไม่แต่ว่าตัว
จะสอนเรื่องอะไร
การอ่าน
การอ่านเอาง่ายสุดการอ่าน
คือ
เริ่มต้นยังไงพอคิดจะสอนการอ่านจากวัสดุรอบตัวของเด็ก
ไปเติมเนี่ยหลัง
อาจารย์คิดอะไรต่อ
ก็ถามก่อนค่ะว่านี่คืออะไร
นี่คืออะไร
ค่ะ แล้วก็
ไม่ต้องก็ได้ต้องหาอีกแล้ว
ค่ะสมมุติว่าเป็นเด็กที่ยังเล็กอยู่ก็จะถามว่านี่คืออะไรก็คือคำถามตั้งคำถามก่อน นะคะแล้วก็เด็กก็จะตอบว่าขวดขวดเขียนอย่างไรอ่านอย่างไร นะคะแล้วก็ถ้าเด็กที่โตขึ้นมาก็จะให้อ่านฉลาก ค่ะ
เอาชั้นที่อาจารย์เลยเจาะจงลงไปเลยถ้าจะอ่านก็อ่าน
ค่ะ ชั้นป ค่ะ ชั้นป .6 ค่ะก็จะให้อ่าน
ป .6 อ่านตรงไหน
ค่ะ อ่านเกี่ยวกับฉลาก สถานที่ผลิตอย่างเงี้ยค่ะก็ดูปริมาณเท่าไหร่ผลิตที่ไหนใครเป็นผู้ผลิต
ครับแล้วทำไงต่อ
ค่ะ ค่ะเมื่ออ่านเสร็จแล้วก็ ไปสู่สาระอื่นได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เราภาษาไทยไง
ไม่ใช่ค่ะก็คือสาระ การเขียนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ มาอ๋อได้
ค่ะก็จะเชื่อมโยงไปสู่การเขียนโดยที่ให้นักเรียนอาจจะเขียนเรื่องหรือแต่งประโยค
ใช่
จากสิ่งที่ได้เรียนรู้จากคำศัพท์อย่างเงี้ยค่ะเอามาแต่งประโยค
เนาะ
นะคะ
เริ่มจากขวดน้ำที่เขาเห็น
ใช่ค่ะ
นะครับ ผมเคยฟังเรื่องเล่าของอาจารย์ขอบคุณมากอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลักษณะผมเอาขวดใครมาเนี่ย อาจารย์วิชัยถามว่าเราเคยให้เด็กนับต้นไม้ในโรงเรียนไหม
ไม่เคย
ทั้งที่บางครั้งเนี่ยมันมาเป็นวิชาคณิตศาสตร์ก็ได้ถ้าเกิดถามว่า อาจารย์ถามผมว่าไงอาจารย์ นั่งอยู่ในห้องเนี่ย รู้ไหมว่าห้องนี้กว้าง กี่เมตร
อันนี้เคยวัด
ใช่ไหม เห็นกระเบื้องไหมถามอย่างเงี้ยกระเบื้องกว้างเท่าไหร่ในห้องนี้มีกระเบื้องกี่อัน เราตั้งคำถามเด็กไหมเราใช้สื่อรอบตัวเด็กไหมหรือเราส่วนมากเราจะใช้แค่เปิดหนังสือแล้วก็ คือทั้งหมดทั้งมวลเราจะบอกว่าอันนี้อยู่ในหลักสูตรนะเราไม่ได้เอาหลักสูตรมากางแล้วครูไม่ได้คิดตามเนี้ยเราก็จะไป ตามหนังสือที่เขาให้มาถูกไหมครับทั้งที่บางครั้งเนี่ยเราสามารถจะวิเคราะห์แล้วเราเอาหนังสือเนี่ยเอาบางสื่อมาเป็นตัวประกอบของเอกสารการสอนของเราให้เขาเป็นตัวเสริมอ่ะผมถึงบอกว่าอันเนี้ยเป็นการตระหนักรู้ร่วมกันว่าต่อจากนี้นะครับเราลองดูว่าถ้าเราดู หลักสูตรร่วมกันคุณครูจะแก้ปัญหาอะไรได้ครับเรื่องของสอนไม่ทัน คุณครูจะไม่ห่วงเรื่องนี้เลยนะไม่ต้องไปอ้างอิงว่าสอนยังไม่จบหนังสือแต่จะคุณครูสอนจบตามสาระ นะครับ จบแล้วครับอาจารย์ครับ
ก็ จะพบว่าในการทำงานนี่บรรยายได้ ก่อนเวลา